คือกินเหล้าขาวเฉยอยู่เนี่ย
อยาก
เอา
อายุเท่าไรกว่าปีนี่
94.
โอ้
32.
เอาที่แม่นะ
ได้ 32.
เอาใส่น้ำยาก่อน เอาใส่น้ำยาก่อน
เอ้ย
เอาให้เขาเบิ่งได้เนี่ยน้ำยา
อายุ 94 กินเหล้าเฉยอยู่ โอ้ย โอ้ย เลี้ยง เลี้ยง
ไปไหน
เอ้ย
เอาใหญ่
ผู้นี้เลย จักปีละยายเจ้า
86.
น้า น้า น้า
เอาหลายปานใด
อายุคือบ่พากันขึ้นจักเทื่อ ปีกายก็ 94 ปีนี้ก็ 94
ให้เขาเบิ่งได้หน่อย เอาให้เขาเบิ่งได้ กด
ปีกาย 93 ตัว
ถาดเดียว จังหวัดดู ไปเจ้าสาร
เอาไปนี้
ฮะ
ถาดจังหวัดพอเจ้า